สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำตัวกล้องภายนอกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ทางร้านก็มีขายนานแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีการโหลด ตัวแอปมาติดตั้งค่านะครับ ติดตั้งแบบมีเน็ตและไม่มีเน็ตเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกเป็นสองคลิปแล้วกันนะครับผม โอเค ตัวนี้เนี่ยโปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย นี่เลยครับ แถม memory ฟรีหนึ่งตัวนะครับ มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าในตัวอุปกรณ์เนี่ยกล่องเขาจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองนี่ นะครับ ตัวกล้องเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดหาซื้อได้ที่ไหนแล้วตั้งค่าไม่เป็นก็สามารถมาดูกันได้นะครับผม โอเค อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีมาด้วยกันก็คือตัวกล้อง นะครับ ตัวกล้องจะเป็นแบบสองเสานะครับ แล้วก็อ่าจะมี รูปลั๊กมาให้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวสวิตช์รีค่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียบสายแลน ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับ ตอนรีค่าว่าทำยังไง ตัวเสียบปลั๊กไฟ ปลั๊กเขาจะทำมาเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นแบบนี้ละนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เอาสายเนี่ย สามารถเสียบเข้าไป กับจุด อ่า นี่ครับ รูด้านนี้นะ ผมมองเห็นไหมอ่า นี่นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับ จากนั้นเราก็ไปเสียบปลั๊กไฟได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่งนะครับ อืม เสียบแล้วไฟเขาก็ติดขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ส่วนของที่แถมมาในกล่องนะครับ อุปกรณ์จะเป็นตัวเก็บสายแลนนะครับ นี่ แล้วก็จะมีตัว
เริ่มระบบ
นี่นะครับ อุปกรณ์ยึดติดกับกำแพงนะครับ ให้ด้วย แล้วก็มีคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวเมมนี่แถมฟรีนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่วงเริ่มระบบนะครับ ตอนนี้คือผมเสียบปลั๊กแล้ว เขาจะทำการเริ่มระบบ เรามาโหลดแอปพลิเคชันกันนะครับ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น
ถ้าเกิดเป็นเอ่อ
ฝึกซ้อมในการสร้าง
Android เข้าไปที่นี่เลยนะครับ
ฝึกซ้อมที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
เนี่ย Play Store นะครับ โอเค จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก็ได้ V นะครับ สามแปดศูนย์ แล้วก็ Pro นะครับ นี่แบบนี้นะ จากนั้นก็กดเข้าไป โอเค เราก็ติดตั้งได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะช่วงรอโหลดนะครับ เรามารีค่ากล้องกันก่อนนะครับ ทุกครั้งที่ได้กล้องมาเราต้องรีค่ากล้องนะครับ นี่นะครับ ปุ่มรีค่ากล้อง เห็นไหมสวิตช์รีค่ากล้อง โอเค เรากดไปเลย กดค้างไว้นะครับ จนกว่าเขาจะร้องว่าคืนค่าโรงงานนะครับ เราค่อยปล่อย กดค้างไว้ครับ
เรียกคืนการตั้งค่าโรงงาน
อ้าว แล้วก็ปล่อยนะครับ
จุดร้อนในการสร้าง
รอสักครู่นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วถึงจะเริ่มตั้งค่านะครับ
จุดร้อนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
โอเค แบบนี้คือสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็มาดูอ่าตัวแอปเรานะครับ ตอนนี้ได้แล้วเราก็กดเปิดนะครับ วิธีการเช็คค่านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอ่ะอันนี้ฉันได้อ่านแล้วนะครับ กดไปนะครับ จากนั้นก็ confirm ไปนะครับ อนุญาตนะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นแอปหน้าตาใหม่ เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เป็นก็แนะนำให้ ถ้ามีแล้วเนี่ยไปอัปเดตนะครับ หรือว่าลบออกแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับผม ให้เป็นตัวนี้นะ มันจังสมบูรณ์ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ากล้องทำงานแล้วหรือยังนะครับ ปล่อย Wi-Fi มาหรือยัง เรากดเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เขาปล่อย Wi-Fi มาแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่า แบบไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถดูได้นะครับผม โอเค ขออนุญาตนะครับ หันหัวกล้องหน่อย อ่า แล้วก็เข้ามาที่ทดลองใช้หน่อยนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรนะครับ แล้วก็เอาไว้คราวหน้านะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งค่าแบบใช้ฟรีนะครับ ไม่มีรายเดือน ไม่มีค่าบริการอะไรนะครับ ก็คือไม่ต้องสมัครอะไรทั้งนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราเข้ามาที่หน้าตานี้แล้วเนี่ย เรากดที่เพิ่มกล้องนะครับ นี่กดบวกตรงนี้ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ จากนั้นนะครับถ้าใหม่ๆเนี่ย ถ้าตั้งค่าเป็นแบบมีเน็ต เราต้องเปิดตัวนี้นะ แต่นี้เราไม่มีเน็ตเราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เราก็กดที่กล้อง smart นะครับ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ จากนั้นเนี่ยจะมีให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เราก็กดที่ตัวนี้อนุญาตไป นี่ก็จะขึ้นมาให้สแกนนะครับ เราก็สแกน โอเค อันนี้สแกนได้แล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ สแกนได้แล้วเรากด confirm ไปนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เราตั้งชื่อนะครับ ว่าเราจะเอากล้องเนี่ยชื่ออะไร ถ้าเกิดว่า เอ่อ พี่ลูกค้าอยากตั้งชื่อเป็นกล้อง เอ่อ ชื่อของตัวเองที่จำง่ายก็ตั้งได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาที่เขามีมาให้ก็คือ อย่างผมเลือกเป็นบ้านแล้วกันเนาะ เสร็จสิ้นไปนะครับ อ่าลักษณะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าแบบไม่มีเน็ตเนี่ย มันจะขึ้นอุปกรณ์ออฟไลน์ วิธีนี้คือทำยังไงนะครับ ให้มันออนไลน์แล้วก็ใช้งานกล้องได้ก็คือไปเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ของกล้องเขานะครับ เราก็กดแช่ไว้ปุ๊บอ่าเนี่ยครับ ก็แค่กดเชื่อมต่อทุกครั้งนะครับ หรือว่า อ่าถ้าเราเคยเชื่อมต่อไว้แล้วเนี่ย บางทีโทรศัพท์อาจจะเชื่อมอัตโนมัติให้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลย เวลาอยู่ใกล้กล้องนะครับ ระยะไม่เกิน สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับ ถึงจะเรียกดูกล้องได้นะครับ หรือว่าเรียกดูย้อนหลังได้ด้วยนะ อ่าทีนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นจะเล่นเนี่ยเราต้องมีการตั้งค่ารหัสเข้ากล้องก่อนนะครับ ก็กดตัวนี้ปุ๊บ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา เราก็กดตั้งรหัสผ่านเข้าไปนะครับ ตอนนี้รหัสผ่านนะครับ ความยาวขั้นต่ำต้อง แปด ตัวขึ้นไปนะครับ แปด ตัวนี่ต้องมีตัวภาษาอังกฤษสัก สอง ตัวขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยตัวเลขหมดเลยก็ได้ แต่ไม่เกิน สี่สิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูก็ได้ อ่า ผมตั้งเป็น เค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เค เค โอเค ถ้าเกิดว่ากลัวหลงนะครับ กลัว พิมพ์ผิด เราก็เปิดตัวนี้นะครับ เพื่อจะดูว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ บางคนพิมพ์ไปแล้วเนี่ย พิมพ์ผิด แล้วมันกด confirm ไม่ได้นะครับ นี่ดูนะครับ เปรียบเทียบว่าตรงกันไหม แบบนี้ตรงกันแล้วนะ เราก็ อู้เดี๋ยวนะครับ ขอโทษที เอาใหม่ เอาใหม่ กดเกิน อ่า โอเค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อกี้ผมกดเกินนะ ขอโทษที อ่า จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่นี่มันจะให้กด confirm ก่อนนะครับ ชึบ โอเค แบบนี้คือเล่นได้แล้วนะ กดดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูความคมชัดของกล้องนะครับ ชัดมากเลยนะครับ โอเค อันนี้คือใช้งานได้แล้ว เราจะบังคับแบบไหนก็ได้ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปตัวติดตั้งแบบไม่มีเน็ตแค่นี้นะครับ แล้วก็วิดีโอหน้าเนี่ยจะมีการติดตั้งแบบมีเน็ตนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอที่สอนเพิ่มกล้อง แล้วก็ ใส่ memory ตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็ติดตามช่องผมไว้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ